สวัสดีค่ะนักเรียนสวัสดีครูปลายทางเรียนปลายทางทุกคนนะคะวันนี้พบครูสาวนีโชคสุชาติในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมยังอยู่ในหน่วยเรื่องของท่องเที่ยวนะคะเที่ยวทั่วไทยนะคะค่ะเราเที่ยวมาแล้วหลายพื้นที่นะคะหลายประเภทคือเที่ยวในประเทศไทยเที่ยว จังหวัดในจังหวัดของเราเองนะคะแล้วก็การท่องเที่ยวกับธรรมชาติวันนี้เป็นเรื่องของการท่องเที่ยว กับของโบราณนะคะ การท่องเที่ยวกับของโบราณนั้นเกี่ยวข้องกับอะไรของโบราณนักเรียนคิดว่าเกี่ยวกับอะไรลูก คะคำว่าโบราณหนูนึกถึงอะไรคะ คะ นึกถึงอดีตถูกอดีต โบราณวัตถุธรรมชาติเก่งนะคะ โบราณสถาน ปูชนียสถานนะคะอัควุฒิอะไรอีกลูก อะไรอีก มีโบราณวัตถุโบราณสถานปูชนียสถานแล้วก็ปูชนียวัตถุ นะคะ ค่ะ ต่างกันอย่างไรนักเรียนทราบไหมลูก คำว่ามีสถานลงท้าย กับวัตถุลงท้ายตามความคิดของนักเรียนคิดว่ามันต่างกันยังไงคะ คะ ถ้าสถานที่คือสถานที่ที่ก่อสร้างขึ้นมาปลูกสร้างมาไม่สามารถโยกย้ายยกไปไหนได้ใช่ไหมลูกถ้าโบราณสถานจะต่างกับปูชนียสถานอย่างไร เอ๊ะ คำว่าปูชนียสถาน ลองคิดสิลูก ลองตอบมาไม่ต้องกลัวผิด โอ้โหปรบมือให้อัควุฒิเอาไมโครโฟนให้อัควุฒิหน่อยลูก เก่งมากเลยส่งไมโครโฟนให้ด้วยน่ารักมากนะคะเขาเล่นอินเทอร์เน็ตบ่อยๆค้นคว้าบ่อยๆจนเก่งมากตอบคุณครูสิคะปูชนียสถานหมายถึง
ปูชนียสถานหมายถึง สถานที่ที่ควรเคารพครับ
สถานที่ที่ควรเคารพนับถือ แล้วก็ โบราณสถานแล้วลูก
โบราณสถานคือ สถานที่ที่มีอายุมากกว่า100 ปีครับ
โอ้โหเยี่ยมเลยยกให้เลย2 นิ้วเก่งมากนะคะ ทีนี้มาดูคำว่าปูชนียวัตถุกับโบราณวัตถุใครตอบได้บ้างนอกจากอัควุฒิเผื่อมีคนเก่งในห้องนี้อีก แพรพันธ์ได้ไหมลูก อัครวุฒิตอบอีกครั้งสิลูกเผื่อจะตอบได้ คำว่าโบราณวัตถุหมายถึง
วัตถุที่ มีอายุมากกว่า100 ปีครับ
วัตถุที่มีอายุมากกว่า100 ปีแล้วปูชนียวัตถุละลูกหมายถึง
วัตถุที่ควรเคารพครับ
วัตถุที่ควรเคารพนับถือเก่งมากปรบมือให้ด้วยถูกต้อง นะคะ ค่ะ คุณครูสรุปอีกครั้งหนึ่งหนูฟังเข้าใจนะคะคำว่าปูชนียวัตถุหมายถึงวัตถุอันพึงเคารพนับถือยกตัวอย่างเช่นพระพุทธรูปนะคะที่เรายกเคลื่อนย้าย ได้ ส่วนโบราณวัตถุก็คือวัตถุที่เก่าแก่มีอายุเกินกว่า100 ปีมาแล้วยกตัวอย่างเช่น วัตถุโบราณบ้านเชียงหลักศิลาจารึกนะคะสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชใช่ไหมลูกค่ะอันนี้ยกตัวอย่างนะคะจดหมายเหตุ นะคะเป็นหนังสือโบราณที่เก่าแก่ที่มีคุณค่า ส่วน โบราณวัตถุ พูดไปแล้วลูกขออภัย นะคะพูดถึง โบราณสถานก็คือสถานที่ที่ มีอายุเกินกว่า100 ปีมาแล้วเช่นอะไรบ้างบางพื้นที่นะคะบางสถานที่นั้นเป็นทั้ง โบราณสถานและปูชนียสถานคือเป็นสถานที่เก่าแก่แล้วก็มีคนเคารพนับถือเช่นพระบรมธาตุนะคะชัยยา หรือ ที่นครปฐมมีอะไรลูก คะนครปฐมมีอะไรคะ เจดีย์ นะคะเจดีย์ เรียกว่าพระปฐมเจดีย์ถ้าทางภาคอีสานคือที่ไหนบ้าง ใครตอบได้ พระธาตุพนมไงล่ะลูกนะคะ ส่วน โบราณสถานอย่างเดียวเนี่ยเก่าแก่ยกตัวอย่างเช่น กำแพงเมือง นะคะกำแพงเก่าๆนะคะหรือบ้านที่เก่าแก่มากๆที่เคลื่อนย้ายไม่ได้แต่อายุเกินกว่า100 ปีแล้ว นะคะ ต่างกับ โบราณนะปูชนียสถานที่เป็นสถานที่ที่พึงเคารพนับถือแต่บางอย่างเป็นได้ทั้งอะไรคะโบราณสถานและปูชนียสถานวันนี้เราไปเที่ยวกับของโบราณที่มีคุณค่านะคะเป็นของที่ หาได้ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาความรู้จากสไลด์นะคะขอสไลด์ด้วยค่ะ แถวหน้าคุยเก่งนะลูกจิยพัฒน์ไม่คุยลูก เที่ยวอย่างมีคุณค่ากับของโบราณ ค่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะคะว่า ของโบราณที่ว่านั้นนะคะที่มีคุณค่านั้นสถานที่ใดบ้างนะคะ ภาพนี้ที่ไหนคะ คุ้นไหมลูกที่ไหนคะ และเรียนดูสิคะว่า คะ เป็นโบราณสถานที่ใดเอ่ย ใครเคยไปบ้าง ที่ไหนคะ คะ บุรีรัมย์เอ๊ะใช่หรือเปล่า ลพบุรีใช่หรือเปล่าไม่ใช่ลูกนี่คือ ประสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ประสาทหินพิมายจังหวัดนครราชสีมา นักเรียนดูนะคะบรรพบุรุษของเรานั้นได้ สร้างนะคะ สิ่งที่มีคุณค่า จากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ รัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัยก็ต้องมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เป็นประจำนะคะ ที่ต่อไปลองมาดูกันนะคะ นี่นะคะลูกที่ไหนเอ่ย คะไม่ต้องกลัวผิดเลยที่ไหนเอ่ย บุรีรัมย์ประสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ประสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์ทำไมใช้คำว่าประสาทหินอย่างนั้นเลยลูกเพราะสร้างด้วยอะไรคะสร้างด้วยหินนะคะเรียนคิดดูว่าในอดีตเนี่ยเทคโนโลยีก็ยังไม่เจริญก้าวหน้าเหมือนปัจจุบัน กว่าจะได้หินเป็นพันเป็นหมื่นก้อนมาเรียงลำดับแล้วก็สร้างปราสาทขึ้นมานั้นต้องใช้เวลาใช่ไหมลูก ใช้ความสามารถ และที่นี่นะคะที่บานประตูด้านหน้ามีอะไรลูก มีทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์อยู่ด้วยเคยสูญหายจากประเทศไทยเราไปนะคะ แต่ก็ได้กลับคืนมานะคะเพราะคนไทยเรานั้นหวงแหนของล้ำค่าของเราของของเราควรจะอยู่กับประเทศไทยเราใช่ไหมลูกนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆควรจะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะคะเห็นใครทำไม่ดีไม่ชอบ มาขโมยของเราไปแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจรับทราบนะคะ ไปดูที่ต่อไป ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของโบราณไว้ หลายหลายแห่งนี่คือเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการใครไปมาแล้วลูก นะคะเขาจะจำลองนะคะ โบราณสถาน หลายหลายแห่งมารวมไว้ในนี้ใช่ไหมลูกในเมืองโบราณนะคะ ถ้าไปเที่ยวที่นี่ก็คือครบ นะคะ เกือบครบอะลูกหลายที่เลยนะคะ แต่หลายคนก็ยังอยากจะไปดูของจริง นะคะ สถานที่จริง ค่ะนอกจากโบราณสถานนะคะแล้วมาดู สวยไหมลูก สวยมากนะคะ ที่ครูบอกไว้ในพื้นที่บางแห่งนะคะก็จะมี วัดวาอารามเป็น โบราณสถานด้วยเป็นปูชนียสถานแล้วก็มีปูชนียวัตถุรวมอยู่ด้วยนี่คือหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราใครเคยไปเที่ยวมาแล้วไปนมัสการหลวงพ่อแล้วใช่ไหมลูกค่ะ เด็กๆควรจะเข้าวัดนะลูกดีนะคะ จิตใจจะได้สงบ จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่ทางภาคตะวันออกนะคะ ค่ะทีนี้มาดูคำว่า ปูชนียวัตถุ นะคะ ปูชนียวัตถุก็คือวัตถุที่ควร